เอาละครับ บรรยากาศของบั้งไฟล้านของพระอาจารย์ซาอัมพรนะครับ มื้อนี้นะครับ บ้านศรีฐานนะครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดและยอดสุดนะครับ เอ็กซ์คลูซีฟสุดๆ นะครับ กับโดมออนซอนเดนะครับ ออกมามั่วหน้าฐานหน้าฮ้านนำเพิ่นเลยนะครับ สำหรับโดมออนซอนเด เออ อาดลาดครับ อาดลาด แน่นอนแฮง แน่นอนแฮง
เต็มที่ครับ บั้งนี้เต็มที่
บั้งนี้มาเต็มร้อยเต็มที่นะครับ
มั่นใจ 100%
เรามาเบิ่งความพร้อมของบั้งไฟล้านนะครับพี่น้อง เบิ่งสดๆ ไปนำกันนะครับ นี่นะครับ คือบรรยากาศของบั้งไฟล้านนะครับ นี่คือบริเวณหน้าฐานนะครับ เอาครับพี่น้อง ฝั่งนี้นะครับ นี่คือคนที่สิมาซอยกันดึงบั้งไฟขึ้นนะครับ ใส่คนหลายนะครับ ในการดึงบั้งไฟขึ้นแต่ละบั้งนะครับ มาอยู่ฝั่งนี้บ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะครับ ข้างนี้ 10 นะครับ ข้างนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 นะครับ เอา 21 คนนะครับ ในการดึงบั้งไฟล้านบั้งนี้ขึ้นนะครับ ทั้งสองเส้นสองสายนะครับ เชือกของเขาใส่สองเส้นนะครับ เชือกขาวใหญ่นะครับพี่น้อง บั้งไฟล้านบั้งนี้นะครับ บั้งที่สองนะครับ ของบ้านศรีฐานเด้อพี่น้อง มาลุ้นนะครับ มาเบิ่งไปนำกันนะครับ ประเพณีนะครับ บุญบั้งไฟบ้านศรีฐานเด้อ เอามันหมานนะให้เนี่ย
มันหมานนะ
แต่สักตัว เอาละครับ นี่คือทีมงานที่จะเอาบั้งไฟล้านขึ้นนะครับ ไปตามข่าวเลยนะครับ อุ้ย พุ่น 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 เออ นะครับ มีรอกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็จะลากจะดึงขึ้นจากจุดนี้นะครับ เอาละครับ กำลังเอาขึ้นแล้วนะครับ โอ้โห บั้งไฟล้านบั้งที่สองนะครับพี่น้อง เอาขึ้นแล้วนะครับ มาเบิ่งมุมนี้นะครับ มุมย้อนแสงนะครับ เอาได้แล้วครับ เอาขึ้นได้แล้วครับ โอ้ยนะครับ สุดยอดอีกแล้วนะครับ หนึ่งบั้งนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านนะครับ นี่นะครับ ของทีมงานซาอัมพรนะครับพี่น้อง บั้งที่ 2 นะครับ ของบุญประเพณีบ้านศรีฐานมื้อนี้นะครับ โดมออนซอนเดเกาะติดบั้งไฟล้านนะครับ ช่วงนี้จะเป็นคอนเทนต์บั้งไฟล้านด้วยครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ในช่องยูทูบนำนะครับ กดติดตามทางเพจโดมออนซอนเดนะครับ
ตอนนี้บั้งไฟล้านบั้งที่ 2 ของท่านพระอาจารย์พระพร โยพรส่งเข้าประกวด
โอ้ย ฝรั่งก็มาถ่ายนะครับ สนุกครับ พูดไทยได้ไหม
โอ้ พูดไทยได้นิดหน่อย
ครับ คุณ เอาละพี่ครับ ขออนุญาตถามข้อมูลบั้งไฟล้านบั้งนี้นะ
ผมนี่แหละครับ เป็นผู้นำเข้า ทีมงานโชคสมพรฟาร์ม
นี่คือผู้นำเข้านะครับ ทีมงานยังครับ
ทีมงานโชคสมพรฟาร์มบวกเสี่ยแปงครับ
โชคสมพรฟาร์มบวกเสี่ยแปงนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่นำบั้งไฟล้านมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง
ถวายหลวงปู่ฟ้ามืด
นำมาจุดถวายนะครับ สวนหลวงปู่ฟ้ามืดเนาะไอ้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ นี่คือผู้นำเข้านะครับพี่น้อง
หากว่าท่านคิดว่านะครับ มากับร้าน มีเงินอยู่เพียง 200 มา ไปหน่อย เอาได้เลยนะครับ
เอาสำหรับบั้งไฟล้านบนฐานนี่นะครับ 80% แล้วนะครับ ในการติดตั้งนะครับ 80% แล้วนะครับ บั้งไฟสิท่วมเลยนะครับ ควันสิท่วมข้างเลยนะครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ นะครับพี่น้อง เอาขี้ดินโอบไว้เลยนะ มื้อรอบนี้ <laughs> เอาขี้ดินโอบไว้เลยรอบนี้ เอาจะรอจะไวนะครับ นาทีระทึกใจใกล้เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านนะครับ นี่นะครับ ทีมงานเพิ่น เอา มาตรฐานคือเก่า เอาคอยติดตาม 90% แล้วนะครับ ในการติดตั้งนะครับ บั้งไฟล้านบนฐานนะครับ 90% นะครับ พี่น้อง อีกบ่กี่อึดใจนะครับ อีกบ่กี่อึดใจนะครับ ได้เบิ่งแน่นอนนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านเด้อนะครับ เอาละครับพี่น้อง นาทีระทึกใจนะครับ ของบั้งไฟล้านสิเกิดขึ้นแล้วนะครับ พี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงแล้วนะครับ นี่คือบั้งไฟล้านบั้งที่ 2 นะครับ ของบุญประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ของพี่น้องทางบ้านศรีฐานเด้อนะครับ ก็จังใดก็ขอให้ทีมงานนะครับ มันหมานนะ นาทีระทึกใจมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วสำหรับบั้งไฟล้านบั้งนี้นะครับ บั้งที่ 2 นะครับ มา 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 โอ้ย เข้าบ่ เข้าแล้ว เข้าแล้ว โอ้ย ที่นี่เลย โอ้ย สุดยอดครับ โอ้ย ขึ้นเที่ยงที่นี่ สุดยอดของการเดินทางนะครับพี่น้อง โอ้ย เนียบมากๆ ครับ โอ้ย บั้งนี้ครับ ของที่บ้านซาอัมพรนะครับ นี่คือสุดยอดของบั้งไฟล้านอีกหนึ่งบั้งนะครับ โอ้ย ขึ้นบ่มีที่ติเลยนะครับ ขีดเส้นตีเส้นขึ้นนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านบั้งนี้นะครับ เข้าไปในเมฆคลึบนะครับ ไสล่ะ ไหลฮอดไสล่ะ เดี๋ยวหาก่อน เอาอยู่ช่องฟ้านั่น เห็นบ่นั่น น้อยๆ นั่น วางหางเรียบร้อยนะครับ เวลานั่นตอนนี้นะครับ 200 นั่นผ่านไปแล้วนะครับ
ครับ อยากให้พี่น้องเห็นของใหญ่นะครับ เพราะว่าของใหญ่นี่ราคาเล่น แต่ราคาซื้อมามันหลายนะครับ แต่ความชัดเจน เพื่อที่จะได้สนับสนุนในปีต่อไป คอยยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบๆ ในเมฆดำอมขาว ครับ ของเพิ่นแน่นอนของเพิ่น ครับ โยกซ้ายย้ายขวา
ชัดเจนตลอดทางนะครับ
ด้านขวาของต้นยางนะ ต้นใหญ่ๆ นะครับ ตำแหน่งของหาง ได้เบิดทุกวิ
ได้ทุกวินะครับ ลุ้นทุกวิ ได้ทุกวิ
อยู่ระดับต้นยาง คอยโยกคอยเคลื่อนตัวเบาๆ ครับ ยังทำเวลาเลย ตามลงมา 285
285 285 วินาทีนะครับ